ภายหลังจากกรณีความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชากันอย่างต่อเนื่อง พลโทอมฤต บุญสุยา แม่ทัพภาคที่หนึ่ง กล่าวถึงสถานการณ์ในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วว่า พื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งมีความซับซ้อนแตกต่างจากพื้นที่อื่น อย่างไรก็ตามเราพยายามที่จะรักษาพื้นที่ตามนโยบายของทางรัฐบาลที่ผ่านมาการทำงานของกองทัพภาคที่หนึ่งอยู่ในรูปแบบของการวางแผนอำนวยการสถานการณ์และการประสานงานคู่ขนานในหลายมิติโดยยึดถือกรอบของคณะกรรมการทั่วไปชายแดนไทยกัมพูชา จี บี ซี เพื่อนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงนโยบายและการปฏิบัติในระดับนโยบายพลโทอมฤตกล่าวว่าส่วนการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนซึ่งทางกัมพูชายอมรับแต่ขอให้นำไปหารือในเวทีคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ซึ่งเป็นโมเดลในการนำไปสู่พื้นที่อื่นๆขอย้ำว่ากองทัพภาคที่หนึ่งให้ความสำคัญในการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนเป็นหลักและเป็นเรื่องเร่งด่วนสำหรับเรื่องของการควบคุมสถานการณ์นั้นก็มอบหมายให้ทางผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์พร้อมระดมทุกภาคส่วนรวมถึงกองร้อยควบคุมฝูงชนและกำลังทหารโดยการบูรณาการร่วมกันเพื่อยกระดับพัฒนาสถานการณ์โดยการปฏิบัติเรายึดถือหลักมาตรฐานสากลจากเบาไปหาหนักในเมื่อเขาใช้มวลชนในการยั่วยุก็ต้องใช้การปฏิบัติให้สอดคล้องกับสถานการณ์เพื่อไม่ให้กัมพูชานำไปบิดเบือนในเวทีโลกทุกอย่างได้กำหนดเป็นขั้นตอนสอดคล้องกับกองทัพบกและกระทรวงกลาโหมแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็ยังย้ำด้วยว่าได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยประสานกับทางฝ่ายตำรวจในการขอสนับสนุนทั้งกำลังพลรวมถึงรถฉีดน้ำจีโน่เพื่อเสริมสร้างความพร้อมและในวันนี้ก็ได้มีการประชุมหารือเพื่อเสนอแผนเพื่อนำการดำเนินการประสานงานสอดคล้องในทุกด้านตนก็ได้หาแนวทางเพิ่มเติมโดยเฉพาะสิ่งจำเป็นสำคัญคือการให้การสนับสนุนด้านต่างๆโดยเฉพาะการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ที่สร้างความปลอดภัยให้กับกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่มีอุปกรณ์พิเศษที่รองรับในสถานการณ์ปัจจุบันขอให้มั่นใจว่ากองทัพภาคที่หนึ่งมีการเตรียมความพร้อมและวางแผนอย่างรอบคอบในทุกมิติขอให้ประชาชนได้มั่นใจส่วนการเลื่อนประชุม อาร์ บี ซี เนื่องจากข้อมูลต่างๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่เสร็จสมบูรณ์อาจจะทำให้ประชุมไม่เรียบร้อยซึ่งขณะนี้ก็ได้เร่งดำเนินการทำข้อมูลให้ครบถ้วนเพื่อให้มีการประชุมโดยเร็วให้ทันกรอบการประชุม จี บี ซี ส่วนกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วขีดเส้นภายหลังวันที่ สิบ ตุลาคมจะบังคับใช้กฎหมายกับคนในกัมพูชานั้นพลโทอมฤตก็ได้กล่าวว่า ทุกอย่างเป็นไปตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ชี้แจง คือให้ทางกัมพูชาส่งแผนการอพยพคน หากไม่มีการส่งแผนก็จะรายงานไปทางหน่วยเหนือ ตั้งแต่ระดับกองทัพบกกระทรวงกลาโหม และรัฐบาลเพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมในการปฏิบัติ ย้ำว่ากองทัพภาคที่หนึ่งพร้อมให้ทุกส่วนอยู่แล้วพลโทอมฤตก็ยังกล่าวว่าในส่วนของพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการข่าวแต่วิธีการของฝ่ายกัมพูชาซึ่งจะแตกต่างจากกองทัพภาคที่สองที่จะใช้กำลังทหารในการยั่วยุ ส่วนในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งก็จะเห็นว่าทางกัมพูชาจะใช้วิธีอย่างไร ดังนั้นการดำเนินการจะต้องรอบคอบ ขอย้ำว่าเราจะต้องไม่ตกอยู่ในเกมของกัมพูชา ต้องดึงเขาให้มาอยู่ในเกมของเรา ซึ่งจะเห็นได้ว่ากัมพูชาพยายามที่จะเบี่ยงเบนและสร้างภาพต่างๆ แต่เรารู้ว่าเขาสร้างข้อมูลเท็จ เช่นให้ส่วนอื่นมาแต่งตัวเป็นพระ นำเด็กสตรีมายั่วยุ หรือแม้แต่ข้อตกลงที่ผู้ว่าจังหวัดสระแก้วเสนอไป แต่ถึงเวลาผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยกลับไปให้ท้ายและจะคุยกันรู้เรื่องอย่างไรทุกอย่างก็จะพัฒนาตามระดับ ซึ่งกองทัพภาคที่หนึ่งพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนในทุกรูปแบบ ยืนยันว่าในพื้นที่ที่เป็นอธิปไตยของไทยตั้งแต่หลักเขตที่ สี่สิบสอง หนองหญ้าแก้วถึงหลักเขตที่ สี่สิบหก เราจะได้อธิปไตยคืนมาอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่ามันต้องมีกระบวนการทหารฝ่ายเดียวคงทำไม่ได้ ต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมมือกัน ซึ่งมองว่านี่คือความแน่นแฟ้น ขณะที่พลเอกเตียเซนฮา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่ากระทรวงกลาโหมกัมพูชาขอชี้แจงให้สาธารณชนทั้งในประเทศและต่างประเทศทราบว่าเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกแปด เว็บไซต์ทางการของกองทัพบกและสื่อบางสำนักของไทยรายงานว่ากัมพูชายั่วยุทั้งคืนในพื้นที่ทหารกองทัพภาคที่สอง ด้วยเสียงปืนเสียงระเบิดและการตรวจจับลวดหนามที่กำลังเข้าใกล้และการยิงเพื่อตรวจสอบระยะห่าง กระทรวงกลาโหมกัมพูชาขอชี้แจงว่ากองกำลังกัมพูชาไม่ได้ยั่วยุหรือดำเนินการใดๆที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงตามที่ฝ่ายไทยกล่าวหากองกำลังกัมพูชาขอยืนยันความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกองทัพกัมพูชาและไทยอย่างเคร่งครัดและแน่วแน่ที่สุดด้วยเจตนารมณ์แห่งความมุ่งมั่นต่อความร่วมมือในทุกระดับกัมพูชาได้รักษาความร่วมมือที่ดีระหว่างกันมาโดยตลอดนอกจากนี้ทีมประสานงานกัมพูชาไทยที่อยู่แนวหน้ายังทำงานร่วมกันเป็นประจำโดยให้ข้อมูลหรือชี้แจงซึ่งกันและกันเพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนหรือการสร้างความตึงเครียดที่ไม่จำเป็น ทางนี้เพจ Facebook กองทัพบกทันกระแสก็ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความละครรีรันกัมพูชาเริ่มขึ้นแล้วยั่วยุใช้โล่มนุษย์แอบเคลื่อนกำลังเชิญสื่อต่างประเทศเข้าพื้นที่เตรียมฟ้องนานาชาติว่าถูกกระทำไทยรู้ทันขอความร่วมมือไทยยึดสันติวิธีหลักเจรจามาตลอดการสื่อสารกับนานาชาติเรื่องนี้เป็นสิ่งจำเป็นงดการโพสต์การถ่ายภาพการให้ข้อมูลที่มีผลเสียต่อสถานการณ์คนไทยใจเย็นครับขอให้เชื่อมั่นว่าพี่น้องทหารพร้อมปกป้องอธิปไตยอย่างสุดความสามารถเพจ Facebook กองทัพบกทันกระแสก็ยังมีการโพสต์ภาพเปรียบเทียบคำพูดของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาที่ย้อนแย้งกันเองเพราะย้อนไปเมื่อในเดือนมิถุนายน หกแปด เจ้าตัวเคยสนทนากับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยในขณะนั้นว่า สิ่งที่ต้องการคือให้เปิดด่านทั้งหมดให้เป็นไปตามปกติต้องการแค่นี้ แต่ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาสมเด็จฮุนเซนกลับบอกว่าต่อให้ไทยปิดด่าน หนึ่งร้อย ปีกัมพูชาก็ไม่ล่มสลาย ล่าสุดศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองก็สรุปภาพรวมสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาว่าสถานการณ์โดยรวมฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกแปด ฝ่ายทหารกัมพูชาก็ได้มีการเพิ่มเติมอาวุธยิงสนับสนุนวิถีตรงเข้ามาในพื้นที่แนวชายแดน โดยนำรถถังหนึ่งคันเข้ามาตั้งยิงบริเวณพื้นที่ที่ตรงข้ามกับช่องตาเท่าทางขึ้นเขาพระวิหาร ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ห่างจากแนวเส้นปฏิบัติการฝั่งไทยประมาณ สามร้อย เมตร คาดว่าเป็นการเตรียมการปฏิบัติการทางทหารต่อฝ่ายไทย ต่อมาในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีฝ่ายทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณพื้นที่ช่องกลาง ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ทางทิศตะวันออกระยะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ติดแนวลวดหนามของฝ่ายเราและยังตรวจพบแสงไฟประมาณ ห้า ดวง ในระยะ หนึ่งร้อย เมตร บริเวณแนวรั้วลวดหนาม พร้อมทั้งได้ยินเสียงปืนเล็กยิงเข้ามาในบริเวณพื้นที่วางกำลังของฝ่ายเราจำนวน สาม นัด คาดว่าฝ่ายทหารกัมพูชาพยายามที่จะเข้ามาเกาะแนวรั้วลวดหนามของฝ่ายเรา ต้องการตรวจสอบแนวการวางกำลังและยั่วยุฝ่ายทหารไทย และในเวลาตีสองห้าสิบนาทีฝ่ายทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณพื้นที่จุดตรวจสามแยก ตำบลตามเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง จากทางทิศใต้ระยะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ติดกับแนวรั้วลวดหนามของฝ่ายเรา คาดว่าเป็นการใช้ระเบิดขว้าง ขว้างเข้ามาในแนวทางกำลังของฝ่ายเรา เพื่อตรวจสอบแนวการวางกำลังและยั่วยุให้ฝ่ายไทย ทั้งนี้ฝ่ายไทยไม่มีการตอบโต้และสูญเสียแต่อย่างใด โดยยังคงยึดมั่นในหลักการอดกลั้นและปฏิบัติด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันมิให้สถานการณ์บานปลายไปสู่ความรุนแรง การกระทำดังกล่าวของฝ่ายทหารกัมพูชาเป็นการใช้อาวุธเพื่อการยั่วยุและเพิ่มเติมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ตามที่ได้ร่วมกันลงนามในประชุมคณะกรรมาธิการชายแดนทั่วไป จี บี ซี และการประชุมคณะกรรมาธิการส่วนแดนภูมิภาค อาร์ พี ซี อีกครั้ง ทั้งยังเป็นการพยายามสร้างสถานการณ์ให้ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยอาวุธ เพื่อนำไปสู่การอพยพประชาชนกัมพูชาออกจากนอกพื้นที่บริเวณแนวชายแดน สร้างความชอบธรรมในการปฏิบัติการทางทหารต่อฝ่ายไทย โดยมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบและขั้นตอน เพื่อสร้างภาพในเวทีนานาชาติว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายริเริ่มการปฏิบัติการทางทหาร และฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ที่ถูกกระทำ สถานการณ์ในปัจจุบันสัญญาณบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชายังคงแสดงท่าทีที่ไม่จริงใจต่อกระบวนการสันติภาพ และมีแนวโน้มที่จะผลักดันสถานการณ์ไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงยิ่งขึ้น ฝ่ายไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางสันติ แต่ก็พร้อมที่จะปฏิบัติการเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนไทยอย่างเต็มความสามารถ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ